無法可修飾的一對手。
我嘅名叫做韋柏安薩砌慧，喺香港出世，今年7歲。有一啲泰國人話我好幸運，因為我能夠喺香港出世。但係媽咪話喺泰國出世先至幸運，
春風化雨
點解呢？
一生眷顧無言地送贈。是你多麼溫馨的
其實香港係一個好細嘅地方，但係好多人都嚟到香港做生意，每個人都生活得好繁忙。大部分嘅香港人都冇宗教信仰，唔信輪迴，佢哋只係信自己。我嘅媽咪好想我學習同埋明白泰文，所以喺我1歲嘅時候，媽咪揾到巴蓮嚟照顧我。媽咪話我哋好幸運，因為可以明白龍婆嘅說話同教導。佢話明白人生嘅真理係好重要嘅。我同媽咪都好開心，知道กฐินะ嘅目的同埋意義。香港人都唔知道กฐินะ其實係佛教嘅一個好重要嘅法會，佢哋冇去了解到กฐินะ，同埋錯過一個修大功德嘅機會，實在可惜啦。自從我上年做過กฐินะ嘅大功德主後，我足足等咗一年，先等到今年嘅กฐิน。我好開心請到泰國人同埋香港人同我做福。但係有時有啲人唔同我做福，我就覺得好唔開心啦。我同媽咪講，我唔鍾意見到街上啲人飲酒同埋食煙，同埋我唔明白點解佢哋唔同我做福。跟住媽咪叫我唔好唔開心，因為佢哋唔知道自己行緊一條錯嘅路。
今年我同學校請咗2日假，飛去泰國參加กฐิน嘅儀式，同埋做大功德主。有啲人未必明白參加กฐิน嘅意義同埋重要性。喺2010年11月6號星期六，我喺วัดราชเจริญธรรม ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี 做我第二次嘅大功德主。今年我已經長大到7歲啦。當日嘅天氣非常好，天色好清，好多人都嚟參加กฐิน儀式。最重要嘅時候就係我拎住大功德主嘅袈裟走入佛堂，我個心不停地卜卜卜咁跳，我好緊張，因為我估唔到個儀式咁靚。我用最清楚同埋溫和嘅聲音讀出供袈裟詞，因為我完全記得晒。อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังสัปปะริวารัง
อิมังสัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆเหตวาจะ
ปฏิฆเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมกับของบริวารนี้
พร้อมกับของบริวารนี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับผ้ากฐิน
จงรับผ้ากฐิน
พร้อมกับของบริวารนี้
พร้อมกับของบริวารนี้
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
รู้สึกทึ่ง นะในความสามารถ นะของเด็ก ว่า จะมีความเป็นอัจฉริยะขนาดนี้ นะทำได้ อย่างฉะฉานถูกต้อง นะเป็นที่ยินดีอย่างยิ่งนะใครได้เห็นก็ รู้สึกว่า นะปลาบปลื้ม นะอันนี้ละเป็นการที่ จะปลูกฝังมันพวกเยาวชนเด็กๆทั้งหลาย ได้เข้ามาร่วม นะในพิธีกรรมต่างๆ จะเป็นการไหว้พระรับศีล นะก็ดี แม้แต่การกล่าวคำถวายโลพิธีการ นะของการทอดกฐิน นะอันนี้ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มเป็นยิ่งนัก นะเห็นแล้วชื่นใจนะก็ขออนุโมทนา
ตามความคิดที่เห็นเด็กทั่วไปนะอายุ7 ขวบก็ยังวิ่งเล่นตามภาษาเด็กๆอยู่แต่นี่มาทำงานบุญใหญ่ให้กับอำเภอชะอำนะคะจังหวัดเพชรบุรีนี่ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะก็ไม่เคยเห็นเด็กที่ มีใจยึดเหนี่ยวในพระพุทธศาสนาขนาดนี้นะคะแม้จะไม่ใช่คนไทยนะคะ
เด็กคนนี้ ทำไมอัจฉริยะมากเลยนะคะไม่เคยพบเลยค่ะตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งมาเห็นครั้งนี้ค่ะเพิ่งเคยเห็นค่ะ แล้วก็คิดว่าคงจะไม่เห็นที่ไหนอีกแล้วนะว่าเก่งมากๆเลย จะขอจดจำไว้ให้มากให้นานเท่านานเลยนะคะก็อยากให้เด็กรุ่นหลังนี่นะจงให้เป็นเด็กเช่นนี้เยอะๆนะคะและจะสอนลูกสอนหลานให้เป็นเด็กอย่างนี้ตลอดไปใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเด็กดีวีสตาร์จากโรงเรียนเทศบาล1บ้านชะอำค่ะ หนูก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนเทศบาล1บ้านชะอำนะคะ หนูก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเห็นเด็กชายสหชัยวัยอายุเพียงแค่ 7 ปี ได้มาทำบุญทอดกฐินด้วยกันค่ะ ที่วัดบ่อแขม ก็อยากจะชวนให้เพื่อนๆ น้องๆ แล้วก็พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ ให้มาทำบุญทอดกฐินร่วมกันค่ะ
Sawadee Krap. It is so wonderful to be once again in the land of the smiles. And here on Kathina Day, it is such a blessing to be here and to see how the children, the B-Star children, are so active and just so giving and sharing and giving their time for Kathina Day, and to meet the abbot of this wonderful temple. And we are so very proud of Sahatsai for all of his hard work, his efforts to motivating others to give. The gift of giving is something that we really don't really understand and appreciate. But I can tell you this one thing from our teacher, Luang Por. Giving is great. Sharing is wonderful. Everyone has been so kind to us. We had a long ride from the airport, but I can tell you it was worth every mile to come all the way here to see this love in action. Sadhu.
嚟到參加我個仔嘅กฐินสัม嘅儀式啦。咁我好開心，因為咧，我覺得我要支持佢做一個 leader，我希望佢能夠做一個細路仔嘅 leader，令教啲細路仔點樣去做啲好嘅事，教啲細路仔點樣再幫更加多嘅人。咁我希望我會支持我個仔每一年都會繼續做กฐิน嘅。咁好開心咁，同埋今日呢度啲環境好靚，好多謝呢度嘅主持能夠可以設計到個環境好舒服、好平靜、好開心，個個都好有驚喜啦！啲特登設計啲燈啦，行行嗰時候會着燈啦，咁令到細一切都好開心。咁我好亦都多謝大家嚟捐錢同細一切做呢個กฐิน嘅福嘅。咁我希望下年我哋再見啦，阿都冇睇啦，半卡
สาธุ
ธุ。
我希望每一年都能夠成為กฐิน嘅大功德主，因為我想得到大功德，同埋可以話俾所有嘅細路仔知道，佢哋都能夠做得到。我哋應該由出世開始積功德，因為做好事係冇年齡界限嘅。出年กฐินะ見啦，拜拜。